สวัสดีจ้ายายจันทร์ สีโกสุมมาแล้ว <laughs> วันนี้ยายสิพามาชมฝีมือเฮ็ดครัวน้อยยาย <laughs> เตาถ่านยาย ครัวเตาถ่านครัวเตาแก๊สอยู่ในบ้าน อันนี้เป็นครัวเตาถ่านเอาไว้ข้างนอกยายก็เฮ็ดใส่ชั่วคราวไป กันพอกันฝนกันหยังเฮ็ดใส่พอกันฝนยังพันได้แล้วดี <laughs> ยังแอมบ่ทันแล้วเฮ็ดจงโปงจิงเปงอยู่ <laughs> ฝีมือผู้เฒ่า <laughs> ครัวเตาถ่านฝีมือผู้เฒ่า อันนี้ อันนี้ยายใส่อัน กระป๋องอัน กระป๋องใส่อัน อัน ปูน นี่ ปูนเด้นี่กระป๋องสี กระป๋องน้อยๆใส่สีใส่ปูนแล้วก็เอาอันไม้เสียบ แต่อันนี้ อันนี้สิใส่อันสลัก ปักยึด แต่ว่าอันนี้ก็ ขุดแหน่นิดหน่อย ขุดหลุมแหน่นิดหน่อย สองสองอัน อันนั้นสิเฮ็ดเป็นแบบว่า ถังปูนยกไปไสมาไสได้นะมันแบบเฮ็ดชั่วคราว ยายบ่ได้เฮ็ดถาวรยายเลยบ่ก่อบ่บ่ก่อบ่หยังอะนะ หาอนาคตอยากย้ายอยากหยัง มันก็รื้อก็ถอนไปได้เลยนะ บ่ได้เสียอิหยัง ถอดไม้ถอดหยังออกได้เลยนะยายก็บ่ได้เฮ็ดถาวรเห็นบ่ ข้างเทิงก็เฮ็ดหลังคามุงแค่สองแผ่น <laughs> เฮ็ดไปตามประสาผู้เฒ่าจักว่าตอกจักว่าลวด <laughs> จักว่าตะปูตีเฮ็ดใส่ไป เฮ็ดไปตามประสาผู้เฒ่าแหล้วเนาะ คันทันได้แล้วดีปานใด มันต้องใส่ขึ้นอีกจักหน่อย ห่าฝนมาฝนหยัง กันฝนกันหยัง บ่ซั้นก็ต้องหาแผ่นมาปิดเตาเอา หาแผ่นเมทัลชีตแผ่นสังกะสีน้อยน้อย มาวางปิดไว้หรือบ่ซั้นก็เอา สิมีจานอันนี้นะหลายอันอยู่ จานอัน ก้นอันจานรองกระถางต้นไม้ พอดีปิดไว้พอดีเลย <laughs> ปิดเตาไว้เพราะบ่ให้ฝนถูกรังผึ้งคันฝนถูกแล้วมันก็สิผุไวนะ <laughs> ครัวเตาน้อยยาย <laughs> พอได้ย่างเฮ็ดย่างหยัง หาได้ปิ้งได้ย่าง บ่ได้ตากฝนตากหยังปานใด ก็ประมาณนี้ล่ะจ้า ฝีมือผู้เฒ่าเนาะ เฮ็ดล้มลุกคลุกคลานทั้งไปตัดไม้ตัดไหลเฮ็ดเองผู้เดียว <laughs> เฮ็ดไปตามประสาล่ะ ผู้เฒ่าอยู่บ้านทงบ้านนาเนาะก็สิใช้จั่งซี้ล่ะ มัน มันเป็นครัวเตาถ่าน มัน มันก็สิอยู่ในบ้านบ่ได้นะ อันนี้คือคือครัวเตาแก๊สมันก็สิอยู่ในบ้านได้ ก็สิประมาณนี้ก็น้อยน้อยตามประสาผู้เฒ่าล่ะ <laughs> เรือนหลังน้อยน้อยบ้านหลังน้อยน้อย น้อยน้อย <laughs> ครัวน้อยน้อย มีแค่นี้แหละบ้านยายก็ได้ อันนี้ก็แม่นคอกไก่ ข้างล่างนี่ก็เป็นบ่อแต่บ่ทันได้รู้ว่าสิเลี้ยงหยังเฮ็ดบ่อไว้ซื่อซื่ออาจสิเป็น ละเลี้ยงปลาเลี้ยงหอยไปซั้นละแล้วแต่ นี่ไก่ของยายได้ห้าเดือนแล้ว ห้าเดือน เอามาสิบตัวตอนนี้ก็เหลือ เหลือเป็นไก่อยู่ห้าตัว <laughs> อีกจักเดือนหนึ่งก็น่าสิไข่ละมั้ง ห้าเดือนแล้วไก่นะรอลุ้นสิ้นเดือนนี้อาจสิไข่ มีอยู่ห้าตัว คอกไก่คอกไก่ลอยฟ้า <laughs> ขึ้นไปหันก็แม่นลานต้นสะตอพู้น <laughs> เดี๋ยวสิได้ขึ้นไปจัดการอีกอยู่ข้างเทิงบ่ทันเรียบร้อยดีอยู่ ขึ้นไปตัดแต่งง่าสะตอ <laughs> ผู้เฒ่าเฝ้าบ้าน มันเป็นจั่งซี้ผู้เฒ่า ผู้เฒ่าบ่อยู่สุข อันนั้นคอกไก่ อันนี้ครัวเตา <laughs> เฮ็ดไป เขาเผลอบ่ได้ เขาเผลอก็ลักเฮ็ดโลด ส่ำนี้ล่ะคลิปนี้ก็ได้ เข้ามาเบิ่งของยายก็ช่วยกดแชร์กดไลก์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ยายแหน่เด้อ ส่ำนี้ล่ะจ้า คลิปหน้าจั่งพ้อกันใหม่ บ๊ายบาย สวัสดีจ้า